นะครับ มาแวะไหว้แม่ฮันนี่นะครับ ขนลุกไหมพี่น้อง แวะมาไหว้ศาลขอพรแม่ฮันนี่นะครับ พอดีน้องเพิ่นเปิดเพลงใหม่ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพอดีเลยนะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ หลังจากที่ปล่อย MV ไปเมื่อเช้านะครับ9โมงเช้านะครับ ใช้เวลาแค่2ชั่วโมงนะครับ สามารถที่จะ ติด6มาแรงนะครับ ในช่อง YouTube ที่ช่องใหม่นะครับ ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ สุดยอดอีหลีพี่น้องไหมผมละขนลุกพี่น้อง2ชั่วโมงติด6มาแรงนะครับ คักหลายนะครับ มาไหว้ขอพรแม่ฮันนี่นะครับ ขอให้เพลงนี้นะครับ ติด1มาแรงแล้วก็ ยอดวิวนะครับ1วันให้ทะลุ1ล้านนะครับ2ล้าน3ล้าน4ล้าน5ล้าน6ล้านแฮงดีพี่น้องนะครับ ได้ผ่านมานะครับ ก่อนไปโตโยต้าศรีสะเกษสาขาใหญ่นะครับบ่ายโมงครึ่งฮอดบ่ายสองครึ่งเนาะนะครับพ่อโจอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ มีคิวงานแสดงนะครับที่โตโยต้าศรีสะเกษนะครับ ก็เลยแวะขอพรเนาะนะครับเพราะว่ามื้อนี้นะครับปล่อยเพลงใหม่อีหล่านะครับปล่อยเพลงใหม่เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ2ชั่วโมงติด6มาแรงนะครับ แล้วก็ยังคงแรงต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ยังคง ยอดวิว แบบ ยอดวิวขึ้นแบบถล่มทลายเลยพี่น้องนะครับ ขอให้ติด1มาแรงนะครับ แล้วก็ให้ทะลุล้านนะครับ ได้หลายล้านแห่งดีเลยนะครับ มือเดียวนี่เนาะนะครับ ซอยกันพี่น้องนะครับซอยกันเบิ่งซอยกันแชร์ซอยกันเป็นกำลังใจนะครับ ส่วนผมนอกจากช่วยเชียร์ช่วยแชร์แล้วนะครับมื้อนี้แวะมาหน้าศาลแม่ฮันนี่นะครับก็มากราบขอพรแม่นะครับ ขอให้เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ติด1มาแรงทะลุล้านหลายๆล้านในวันเดียวนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ แนวทางใดที่จะช่วยกันได้นะครับ ก็ช่วยกันดันช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันส่งกำลังใจนะครับ คือผมนี่ก็แวะมาขอพรให้เพิ่มนะครับ บรรยากาศหน้าศาลแม่ฮันนี่ตอนนี้ก็พี่น้องเฮา หลายนะครับ แวะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คือจั่งซี้เพิ่นก็เอาชุดมาถวายนะครับ หลายคนก็ศรัทธานะครับ หลายคนก็มีประสบการณ์นะครับ ผ่านหน้าศาลตรงนี้นะครับ หลายคนที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมากราบไหว้บูชาตลอดนะครับ สำหรับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ มื้อนี้นะครับก็ช่วงกลางเว็นนะครับ บ่ายโมงครึ่งเนาะนะครับ ฮอดบ่าย 2 ครึ่งนะครับ ที่โตโยต้าสาขาใหญ่ศรีสะเกษนะครับ อีหล่ากับพ่อโจมีคิวแสดงนะครับ แล้วก็มื้อแลงพ้อกันอยู่หนองฮีนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับก็ซอยกันแชร์นะครับ ช่วยกันดันนะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจไปได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ 2 ชั่วโมงติด 6 มาแรง มาแรงแบบแซงทางโค้งอีหลีพี่น้องนะครับ ก็รอลุ้นกันว่าฮอดแลงนี่นะครับ ฮอดมื้อแลงนี่นะครับ จะสามารถที่จะขึ้นทะลุ 1 มาแรงได้ไหมนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับ ผมก็ช่วยอีกหนึ่งช่องทางนะครับ สำหรับกำลังใจนะครับ มื้อนี้แวะมาหน้าศาลแม่ฮันนี่นะครับ มาขอพรนะครับ มากราบไหว้แม่ฮันนี่ ก่อนเดินทางไปที่โตโยต้าสาขาใหญ่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องนะครับ นี่นะครับ ชุดไหว้ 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 ชุดหนึ่ง ใช่
เชิญครับ เชิญ เชิญ
เอาชุดไหว้ได้นะคะ
ก็ ไหว้สักการะ ขอพรแม่ฮันนี่นะครับ ให้เพลงใหม่เอิ้นฮักนางเอกน้อยของอีหล่า ซึ่งปล่อยเมื่อเช้านะครับ9 โมงนะครับ ทะลุติด1มาแรงแล้วก็ทะลุ หลักหลายๆล้านในวันเดียวกันภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ช่วยทุกช่องทางพี่น้องนะครับ เอาแฮงใจซอยกันนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับ ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณหลายๆ พ้อกันโตโยต้าศรีสะเกษบ่ายโมงครึ่งวันนี้ ส่วนเย็นนี้นะครับ ที่อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด ม่วนนำสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ